ครับผมสวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกจะพาทุกคนไปหาของอร่อยๆนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทานก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋น ลุงเบิ้มวัดโชติ ร้านนี้ใช้วัตถุดิบอย่างดีนะครับทั้งเนื้อเปื่อย3ชั้นเอ็นแก้ว เพียขี้ริ้วตับม้ามมีครบนะครับแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อเอ็น ไส้และผ้าขี้ริ้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นทีเด็ดของร้านนี้เลยคือน้ำซุปมีความหอมมากๆครับ เนื้อแผ่นอย่างใหญ่ครับอยากจะยกทั้งแผ่นเลยทีเดียวครับมาปรุงน้ำจิ้มรอกันดีกว่าครับร้านนี้มีเต้าหู้ยี้นะครับเต้าหู้ยี้1ช้อน น้ำส้มพริกปั่นหอมๆจัดไปสัก2ช้อนครับแล้วก็ตามด้วยพริกป่นน้ำตาลน้ำปลา ตามชอบเลยครับผม พริกป่นร้านนี้คั่วเองนะครับจะมีความหอมและเผ็ดมากนะครับ ชามนี้เป็นเนื้อเปื่อยกับเอ็นครับผม2อย่างเน้นๆเลยครับเนื้อเปื่อยเป็นเนื้อเปื่อย น่องลาย มีเอ็นแทรกนะครับแล้วก็ตัว เอ็นตุ๋น สับให้ชิ้นใหญ่ๆหนาๆกันเลยทีเดียวครับ ทั้งเนื้อเปื่อยแล้วก็ตัวเอ็น น้ำซุปหอมหวานได้อรรถรสในการกินมากๆครับผม เอ็นนี่หั่นมาให้แบบชิ้นหนาๆสะใจเลยนะครับ เนื้อเปื่อยนุ่มละมุนลิ้นมากๆครับโอ้โหแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยครับละลายในปาก เอ็นชิ้นหนาๆหนึบๆสะใจจริงๆครับร้านนี้ ทีเด็ดเลยครับเนื้อน่องลาย หนึบ มีความหอมของกลิ่นเครื่องเทศหวานน้ำซุปแทรกเข้าไปในเนื้อ โคตรฟินนะครับเพื่อนๆร้านนี้จะสั่งเป็นหม้อไฟก็ได้นะครับร้อนตลอดเวลา มานี่เลยครับตัวแคบหมูโคตรเด็ดครับร้านนี้เป็นแคบหมูแบบโบราณ โหมันโคตรกรอบครับเพื่อนๆ สุกล้นชามครับชามนี้60 บาทเองนะครับ มาลองชิมเป็นตัวหมูตุ๋นกันบ้างนะครับชามนี้สั่งมาเป็นเส้นหมี่แห้งหมูตุ๋น ร้านนี้จะเป็นสูตรแบบโบราณนะครับเป็นซีอิ๊วดำถ้าใครไม่ชอบซีอิ๊วดำก็บอกเขาไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ซีอิ๊วดำมันจะมีความหอม บวกกับกระเทียมเจียวที่เจียวเองหอมๆนะครับ กลิ่นนี้มันแค่กลิ่นเนี่ยมันก็ฟินแล้วครับ หมูตุ๋นให้เยอะมากๆครับร้านนี้จะใช้เนื้อสะโพกนะครับมาหั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นโตๆแล้วก็ตุ๋นจนเปื่อยหอมกลิ่นเครื่องเทศ เส้นหมี่หอมๆราดด้วยกระเทียมเจียวและน้ำตุ๋นของหมูคลุกเคล้าแค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ เส้นหมี่เหนียวนุ่ม ซูดได้อร่อยจริงๆครับ หมูตุ๋นเปื่อยนุ่มๆหอมๆนะครับจิ้มกับน้ำจิ้ม แล้วก็สาวเส้นตามเข้าไปครับ โคตรฟินไปเลยครับ สั่งเกาเหลาหมูตุ๋นมาอีกหนึ่งชามนะครับ เกาเหลาหมูตุ๋นที่นี่ก็จะมีแค่ตัวหมูตุ๋น หมูสดแล้วก็ลูกชิ้นนะครับ น้ำซุปที่นี่เขาเด็ดจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหมูหรือน้ำเนื้อนี่หอมเครื่องเทศหอมเครื่องปรุง กลิ่นหอมได้อรรถรสในการกินมากๆครับ หมูตุ๋นเปื่อยนุ่มหมูสดเด้งๆนะครับราดด้วยน้ำจิ้มสูตรพิเศษของเรา คำนี้นี่ถึงกับขึ้นสวรรค์เลยนะครับเพื่อนๆจัดตามกันไปเลยครับแบบต่อเนื่องครับ จะทานกับเกี๊ยวกรอบจะทานกับแคบหมู ทานกับอะไรก็อร่อยครับความสุขในคลิปนี้ของเราก็ใกล้หมดลงแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ อิ่มแล้วขอนอนผึ่งพุงก่อนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ชมช่องจริงจังกับเรื่องแดกมาถึงตรงนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านครับสวัสดีครับ